เราพักเรื่องเตามาคุยเรื่องโต๊ะกันบ้างดีกว่านะคะอย่างที่บอกกันไป วันนี้ก็มีหนึ่งเพลงนะคะมาฝากกันเป็นเพลงของพี่ไทยธนาวุฒิคุณแม็กเขาบอกว่าตอนสมัยเขาหนุ่มๆเนี่ยเพลงนี้ดังมากฮิตมาก
แหม สมัยหนุ่มๆเลยนะครับ
เต้นตามนะคะอ่ะมาดูเวอร์ชันอะคูสติกกันบ้างนะกันดีกว่านะคะในเวอร์ชันของ E-D-S Good Happening ค่ะ
กี่ครั้งกี่หนก็บอกว่ารักเธอ จะเช้าจะสายจะบ่ายก็รักเธอ เธอบอกว่าพอได้ไหมเธอเบื่อกับคำคำนี้แล้วอย่างเงี้ยต้องทำยังไง ถ้างั้นวันนี้จะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ เป็นไม้บรรทัดเป็นเสื่อเป็นตู้เย็น หรืออาจจะเป็นดอกไม้หรืออยากให้ง่ายกว่านี้เปลี่ยนเป็นโต๊ะจะดีไหมเธอ คนอื่นยังไงไม่รู้แต่อยู่ที่เราสองคนเข้าใจกันฉันโต๊ะเธอ ฉันโต๊ะเธอ นอกจากเธอ ฉันไม่โต๊ะใคร จะรักจะโต๊ะก็ต่างกันแค่คำแต่ฉันยังย้ำทุกอย่างยังเหมือนเดิม จะเปลี่ยนแค่คำเท่านั้นแต่ใจไม่เคยเปลี่ยนผันเพราะว่าฉันก็ยังโต๊ะเธอ คนอื่นยังไงไม่รู้แต่อยู่ที่เราสองคนเข้าใจกันฉันโต๊ะเธอว่าฉันโต๊ะเธอ นอกจากเธอ ฉันไม่โต๊ะใคร อ้อ ก็เพราะว่าฉันต่อเธอ ฉันต่อเธอ นอกจากเธอ ฉันไม่ต่อใคร ฉันต่อเธอ ฉันต่อเธอ นอกจากเธอ ฉันไม่ต่อใคร นอกจากเธอ ฉันไม่ต่อใคร ถ้าไม่ใช่เธอ ฉันก็ไม่ต่อใคร
E-D-S Good Happening. Good Happening.